นั่งเย็บหมอนอยู่ เนี่ยหมอนเนี่ยจ้ะ ซื้อ ซื้อนุ่นมา ซื้อนุ่นมาแล้วก็มาซอย เพราะว่าหนอหมอนมันแฟบ ก็เอานุ่นมาใส่ แต่นุ่นเดี๋ยวนี้แพงนะ แต่ก่อนมันขายถุงละร้อย แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละ จะไม่ ไม่ไหวละ จะไม่ซื้ออีกละ เพราะใยใยสังเคราะห์มัน เวลาเรายัดหมอนแล้วมัน มันแฟบ มันบาง มันไม่เหมือนนุ่น มันยุบ แต่นุ่นนี่มัน มันไม่ยุบมาก มันนอนแล้วเราก็ไม่หัว หัวเราไม่โค้งไปโค้งมา หัวเราก็ อยู่ดีสบาย เราจะชอบนุ่น ที่นอนเราก็ยังชอบนุ่นนะ เราไม่ชอบที่นอนฟูกที่แบบว่า มันเป็นสปริงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ชอบอย่างนั้น ก็เลย เนี่ยทำ ทำหมอน ทำให้ห้องพักด้วย แขกห้องพักด้วยไง ก็มีเยอะอยู่ แต่นี่แขกห้องพักก็ไม่มีหรอก แต่เราก็มาซ่อมแซม มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วอะ <laughs> เผื่อ เผื่อมีคนมาพัก เดี๋ยวจะให้ชมนะว่านุ่น นุ่นเนี่ยหนึ่งถุงร้อย ร้อยเจ็ดสิบเนี่ย นุ่น เนี่ยร้อยเจ็ดสิบหนึ่งถุงอะ มัน มันแพง แพงแต่ก็ซื้ออยู่ <laughs> เพราะมัน มันเราชอบนุ่น แขกมาพักก็ต้องให้เขาได้นอน นอนนุ่น มัน หัวมันไม่ยุบไปยุบมาดิ อ้าว ใครมาเนี่ย <laughs> ยังไงเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน สอยอยู่ให้มัน มันหมดใบนี้ก่อน นี่เสร็จไปสองใบแล้วนะ เก็บเสร็จใบนี้แล้ว ตอนนี้ฝนหยุดเนี่ย หลังคา มันถึงไม่เสียงดังไง ไม่งั้นมันเป็นกันสาดเนาะ เสียงมันดัง ถ้าขายที่ได้อีกแปลงนี่เราจะทำกันสาดใหม่ เราจะไม่เอาอันนี้ละ จะไม่เอาไอ้ เมทัลชีทอะ เราจะเอากระเบื้องเอาถูกด้วย นี่หมดไปสามหมื่นนะเนี่ย สามหมื่นนะเนี่ย พอแล้วเนาะ <laughs> เสร็จใบนี้แล้วเดี๋ยวเอาปลอกหมอนมาใส่ก่อน